ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงเช้าวันนี้ครับกับประจำวันที่ 14 เดือนธันวาคมครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลลีโวทรีกันหน่อยครับกับทางฝั่งกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดครับเมื่อล่าสุดครับได้ทำการเปิดตัวทางด้านวิลเลี่ยม พ็อพพ์และทางด้านกานต์นรินทร์ ถาวรศักดิ์เข้ามาร่วมทีมนะครับโดยสำหรับทางฝั่งของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดนั้นครับได้บรรลุข้อตกลงครับในการคว้าตัวทางด้านวิลเลี่ยม พ็อพพ์ครับคืนถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียมพ่วงโดยการปิดดีลเซ็นสัญญากับทางด้านกานต์นรินทร์ ถาวรศักดิ์ครับมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติไทยอยู่ 23 ปีเข้ามาเพิ่มความแข็งแกร่งในแดนกลางให้กับทีมเลยครับ อย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดกิเลนผยองนั้นครับกลับมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมนักกิเลนวัลเล่เขาใหญ่ครับจังหวัดนครราชสีมาและยังเสริมทัพอย่างต่อเนื่องครับโดยก่อนหน้านี้ครับได้ทำการเปิดตัวเจริญศักดิ์วงกรปีกขวาทีมชาติไทยครับมาจาก BG ปทุมยูไนเต็ดก่อนที่ล่าสุดครับจะคว้าผู้เล่นใหม่เข้ามาอีก2คนเลยครับโดยคนแรกนั้นครับก็เป็นทางด้านวิลเลี่ยม พ็อพพ์นี่เลยครับอดีตแนวรุกครับซึ่งเคยอยู่กับทีมมาตั้งแต่ฤดูกาล 2020 ที่จะกลับมาสร้างสีสันในเกมรุกให้กับทีมครับในลีกที่ 2 ของซีซั่น 2022 เลยครับส่วนอีกหนึ่งรายครับก็คือทางด้านกานต์นรินทร์ ถาวรศักดิ์ครับกองกลางตัวรับที่ติดทีมชาติไทยครับชุดเยาวชนเกือบทุกชุดโดยเขาครับย้ายมาจากการท่าเรือ FC เลยครับโดยทั้งนี้ครับทั้งสองคนครับก็จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการรวมถึงการเปิดเผยหมายเลขเสื้อในภายหลังเร็วๆนี้เลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับถือเป็นข่าว Breaking News ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานที่ผ่านมาครับเมื่อล่าสุดกับทางด้านสโมสร BG ประทุมยูไนเต็ดครับได้จัดการต่อสัญญากับทางด้านเจ้าบอยฉัตรชัย บุตรพรหมครับก่อนที่จะปล่อยยืมตัวไปซบพีที ประจวบ FC ในเลกที่ 2 นั่นเองนะครับโดยซึ่งในขณะเดียวกันครับสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดนั้นครับได้ประกาศต่อสัญญากับทางด้านเจ้าบอยครับฉัตรชัย บุตรพรหมผู้รักษาประตูวัย 35 ปีครับออกไปอีก 3 ปีก่อนที่จะปล่อยตัวครับร่วมทีมพีที ประจวบ FC โดยสัญญายืมตัวครับในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2022 เพื่อโอกาสครับในการลงสนามของนักเตะหลังเพิ่งหายจากการบาดเจ็บและพักรักษาตัวไปเกือบ 1 ปีด้วยกันเลยครับและสำหรับทางด้านเจ้าบอยฉัตรชัย บุตรพรหมนั้นครับย้ายร่วมทัพเดอะแรบบิทตั้งแต่ฤดูกาล 2019 ครับก่อนที่จะพาทีมประสบความสำเร็จโดยการคว้าแชมป์ไทยลีก 2 พร้อมกับเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีก 1 ได้อีกครั้ง จากนั้นครับในฤดูกาลต่อมาครับพาเดอะแรบบิทครับคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้เป็นครั้งแรกของสโมสรในฤดูกาล 2020 ก่อนจะได้รับอาการบาดเจ็บครับระหว่างช่วยทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนเมื่อปีที่ผ่านมาจนต้องพักรักษาตัวครับไปเกือบ 1 ปีก่อนที่สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดครับจะตัดสินใจที่จะต่อสัญญากับเจ้าตัวให้ไปค้าแข่งในถิ่น BG Stadium ออกไปอีก 3 ปีและปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้านสโมสร พีที ประจวบ FC ครับยืมตัวไปใช้งานในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2022 เพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการลงสนามและเรียกความฟิตของนักเตะครับก่อนที่จะกลับมาร่วมทัพเดอะแรบบิทอีกครั้งในอนาคตนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยครับก่อนที่จะมีเกมในช่วงเย็นของวันนี้แหละครับล่าสุดกับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งออกมายกเจ้ารีซอร์เลยครับว่าเป็นยอดนักเตะพร้อมที่จะหวังยิงใส่ทีมชาติไต้หวันครับก่อนที่จะอำลาทีมชาติไทยในครั้งนี้แหละครับโดยเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาครับเวลา 15:30 น.ครับณห้องแถลงข่าวครับของทางด้านธรรมศาสตร์สเตเดียมฝ่ายจัดการแข่งขันสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้จัดงานแถลงข่าวก่อนเกมแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษครับคู่ระหว่างทีมชาติไทยที่จะพบกับทีมชาติไต้หวันนั่นเองนะครับและโดยซึ่งการแถลงข่าวครั้งนี้ครับก็นำมาโดยทางด้านมาโน่ โพลกิ้งครับหัวหน้าผู้สอนพร้อมโดยทางด้านเจ้าหนึ่งชนรงค์พรหมศรีแก้วโดยล่าสุดเลยครับทางด้านมาโน่ โพลกิ้งก็ได้ออกมากล่าวก่อนเกมเลยครับว่าเกมนี้ครับเป็นเกมสำคัญในการเตรียมทีมครับก่อนทัวร์นาเมนต์ใครที่ไม่ได้ลงเล่นในเกมที่แล้วครับก็จะได้รับโอกาสในเกมนี้เพื่อที่จะทดสอบแนวทางก่อนที่จะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนลีซอครับไม่ใช่แค่นักเตะครับที่ดีและยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยอย่างเดียวแต่เขาครับเป็นคนที่ดีและช่วยเหลือผมครับตอนทำงานที่ประเทศไทยตอนผมคุยกับแบงคอกครับก็ได้ดึงเขาเข้ามาร่วมทีมและผมเชื่อเลยครับว่านี่ครับคือสิ่งที่เขาควรได้รับในการอำลาทีมชาติไทยอยากให้แฟนบอลครับมาร่วมเป็นเกียรติยศการอำลาของทีมชาติไทยของลีซอร์นะครับในขณะเดียวกันครับเราจะเปลี่ยนตัวจริงทั้งหมดครับเพื่อนักเตะครับได้แสดงฝีเท้าออกมาเพื่อตัวผมครับมีการตัดสินใจที่ดีที่สุดก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์เราอยากให้นักเตะครับที่ได้ลงเล่นเกมที่แล้วครับมีความสดเช่นเดียวกับคนที่ได้ลงเล่นในเกมที่จะพบกับไต้หวันในวันนี้เลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมก็ได้คุยกับทางด้านลีซอร์ไว้เลยครับว่าจะเป็นตัวจริงและจะออกจากสนามในนาทีที่ 14 เพื่อที่จะรับเสียงปรบมือจากแฟนบอลทุกคนและเราครับจะเข้าสู่การเตรียมทีมของเราผมจะส่งทางด้านปรเมศอาจวิไลลงสนามไปแทนที่ผมได้ย้ำชัดเจนครับกับลีซอร์ว่าจะต้องทำประตูให้ได้ถ้าเขาทำไม่ได้ครับก็จะต้องเลี้ยงกาแฟทุกคนในทีมโดยในขณะที่ทางด้านเจ้าหนึ่งชนรงค์พรหมศรีแก้วครับก็ได้ออกมากล่าวก่อนเกมเช่นกันเลยครับว่าสำหรับพี่ซอครับเคยร่วมงานกันที่ชลบุรี FC ขอเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงครับคอยคำแนะนำน้องๆและมีความเป็นมืออาชีพที่สูงมากเลยแหละครับและซึ่งในขณะที่ทางด้านโค้ชของทีมชาติไต้หวันครับอย่างทางด้านเหย่ชินจงครับหัวหน้าผู้สอนของทีมชาติไต้หวันก็ได้ออกมากล่าวเช่นกันเลยครับว่าผมครับมีการเก็บตัวทีมชาติเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาที่ประเทศมาเลเซีย ครั้งนี้ครับเป็นการเก็บตัวอีกครั้งและฟอร์มทีมครับขึ้นมาใหม่ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีทีมชาติไทยครับผมได้มีโอกาสติดตามครับและมีการเตรียมตัวที่ดีและมีแมตช์อย่างต่อเนื่องและเชื่อเลยครับว่าจะปรับทีมไปเรื่อยๆสำหรับนักเตะชุดนี้ครับเพิ่งมารวมทีมกันใหม่ที่ผ่านมาครับเป็นอย่างไรเราไม่ได้สนใจเมื่อก่อนครับที่เยอรมันก็ใช้เทคนิคเก่าและปรับเปลี่ยนผมคิดเลยครับว่าถึงเวลาเลยครับที่ทีมของเราจะต้องสร้างทีมขึ้นมาใหม่ในขณะที่ทางด้านนักเตะของทีมชาติไต้หวันครับอย่างทางด้านหวูจิงชงครับก็ได้ออกมากล่าวเช่นกันเลยครับว่าเมื่อปี 2015 ตัวผมครับเคยมีโอกาสเจอกับทีมชาติไทยตอนนั้นครับผมจับนักเตะอย่างทางด้านธีรศิลป์แดงดาและทางด้านธีราทรบุญมาทันโดยรวมครับทีมชาติไทยครับเป็นทีมที่ดีเป็นทีมระดับท็อปของ 12 ของเอเชียเลยครับและอย่างที่ทุกคนรู้กันครับสำหรับทางด้านทีมชาติไทยนั้นครับก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องอีกหนึ่งนัดครับที่จะพบกับทีมชาติไต้หวันครับในวันที่ 24 ธันวาคมครับวันนี้เลยครับเวลา 20:30 น.ครับที่สนามของทางด้านธรรมศาสตร์สเตเดียมเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยชุด U23 ปีกันหน่อยครับเป็นชุดเล็กกันบ้างครับเมื่อทางด้านโค้ชอิสระ ศรีเทโรครับออกมายอมรับก่อนเกมว่าเน้นในทัพช้างศึก U23 ปีครับต้องทำให้ดีกว่าเดิมในเกมที่จะดวลกับทางด้านสปป.ลาวครับในนัดที่ 2 พร้อมกับออกมาชี้แจงครับกรณีที่มีแข้งบางคนครับที่ไม่ได้ทำการเทสร่างกายเลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับก่อนเกมอุ่นเครื่องนัดที่ 2 ของทีมชาติไทย U23 ปีครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านอิสระ ศรีเทโรครับพร้อมโดยทางด้านอิรฟานดอรอครับตัวแทนนักเตะได้เข้ามาร่วมงานแถลงข่าวก่อนเกมที่จะดวลกับทีมชาติสปป.ลาวในวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาเลยครับและซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านโค้ชอิสระ ศรีเทโรครับก็ได้ออกมาอัปเดตสภาพทีมเลยครับว่าสำหรับเรื่องความพร้อมครับผมก็ได้เห็นน้องๆได้เล่นกันทุกคนซึ่งเราครับได้ทดลองเกมจริงๆและได้วิเคราะห์ความผิดพลาดซึ่งเราครับก็ได้คาดเลยครับว่าเกมนี้น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมเราอยากเห็นเกมในพื้นที่สุดท้ายครับที่มีการพัฒนาขึ้นพร้อมทั้งยังมีอีกหลายส่วนครับที่เราต้องกระชับเพื่อให้ไม่เกิดความผิดพลาดเราจะต้องทำเกมรับที่ดีครับส่วนเกมรุกเราก็อยากให้มีการประสานงานที่ดีกว่านี้และเราครับก็จะเน้นตรงนี้พอสมควรเราต้องไม่ลืมความตั้งใจลืมครับเราอยากให้ทุกคนครับเรียนรู้คอนเซปต์และผมอยากเห็นนักเตะครับได้แสดงศักยภาพออกมาเราได้หมุนเวียนกันผู้เล่นทุกคนครับและได้เห็นเลยครับว่าจะนำกลับไปแก้ไขส่วนคร่าวๆครับเราจะได้มีการพูดคุยและแนะนำในเรื่องบางพื้นที่ครับทำให้ผมเชื่อเลยครับว่าทีมจะดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ